พี่น้องบักสะตอพี่น้องบักนั่ง หอมหอม อืม น้ำใหม่อ่อนอ่อน ตับหมู สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนมื้อนี้ครัวอีสานพาสุขคนมากิน ตำบักฮุ่งอีกแล้วพี่น้อง อันใดก็บ่แล้วตำบักฮุ่งเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียว เปิดผ้าอบ แต่บัดที่นี่พี่น้องค่ะ ครัวอีสานเอ่อมีตับอันตับหมูค่ะ ขออภัยถ้าผู้ใดบ่กินตับบ่กินหยังก็ได้นะคะเนาะพี่น้องครัวอีสานทอดมักมักไว้อ่าข้ามคืนนะคะ แล้วก็ เอามาทอด ไม่ได้ไหม้นะเกือบไหม้ <laughs> แล้วก็มีบักสะตอค่ะพี่น้องมีแบบ หน่อไม้กินกับตำบักหุ่งแล้วก็มีใบอันนี้ใบกวางตุ้งเนาะใบกวางตุ้งค่ะพี่น้อง แต่มันแต่บรรทันบันวินไปมีดอกนะคะเนาะมามาพี่น้อง อัน จนโดนกินเท่านึงตับหมูก็ได้อืมจัดมา อืม หนูจะป่า จัด พี่น้องบักสะตอ พี่น้องบักนั่ง หอมหอม อืม น้ำใหม่อ่อนอ่อน แกะจากถุง ลวกน้ำลวกลวกน้ำร้อน แซ่บไม่ต้องต้ม ตับหมู ไม่ค่อยได้กินบ่อยหรอกค่ะเพราะว่า มันโดนเทื่อจังคิดอยากตับหมู ตำบักหุ่ง หน่อยๆ เผ็ดๆเค็มๆ มักกระเทียมพริกไทย ข้ามคืน นัว ผักกวางตุ้ง สะตอ แซ่บ ตับหมูก็นัว อืมเข้ากันครับ หน่อไม้ อืม ได้การอยู่เลยพี่น้อง นานๆกินทีเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ครัวอีสานก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเด้อตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด อย่าว่าบ่เผ็ดได้ค่ะพี่น้องพริกสด โอเคขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ